สกุ้มชาวซารานองฮาลองชิลวันนี้มี เอฟ ซี เขาทักมาบอกบังมาร้านผมหน่อยเกี๊ยวบังบาสบังบาสเขาติดต่อมาเขาบอกว่าร้านลับๆโคตรลับเลย <laughs> อยู่กลางนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีอะไรกินมั่งแล้วเขาสบายดีไหมบังบาสอ่ะผมไม่รู้จักเขาหรอกแต่เขาคือ เอฟ ซี ไงก็เลยมาตามที่เขาขอหน่อย
ป้ายชื่อร้านเขาไม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ป้ายชื่อบังบาส
ถ้าเรามาร้านเขาเราต้อง
มาคอสะพานไงเขาบอกว่าให้ต่อต้นมะขามจอดต้นต้นมะขามเลยบังถ้าไปจอดต้นก้ามปูไม่ได้
เนี่ยนะต้นเนี่ย
<laughs> ลวกจิ้มบะหมี่เกี๊ยวข้าวเนื้อแดงเนื้อเน้นๆอร่อยคำโตเฮ้ยแต่มันมันลับดีนะบรรยากาศผมชอบมากเลยข้างๆนี่เป็นทุ่งนาสบายใจอยู่ตรงไหนนะอ่าสุวินทวงศ์สิบสามโอ้โห
โคตรลับเลย
โคตรลับเลยนะเฮ้ยแต่ว่ามันก็ได้อีกรสชาติหนึ่งนะ
เออ
ลองดูว่าเป็นยังไงเกี๊ยวบังบาสโหเห็นคลองแล้วอยากโดดเลยว่ะแล้วก็โต๊ะนั่งเขาใครจะกินตรงนี้ก็ได้นะเอาก๋วยเตี๋ยวมากินริมคลองแล้วก็กระโดดน้ำไปก็แล้วแต่บังบาสกูอยากเห็นหน้าบังบาสอะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าไม่รู้อ่ะเดี๋ยวถามบังบาสดีกว่าเข้ามาในซอยนี่บังบาสเล็ก
นี่นู่นนู่นร้านเขาอยู่นู่นร้านอยู่นู่น
นู่นบังบาสใส่กุ้งบังบาสปะครับนู่นบังบาสเฮ็ดดูบังบาสนู่นบังบาสเนี่ยเล็กเก้เนี่ยลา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 ยลายเคง ลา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 ยลายเคงนี่บาสบอกผมชอบเฮฮาไอเฮ็ดไอเฮ็ดมึงระวังนะใครมาเกี๊ยวบังบาสนะดูสะพานนิดนึงนะมึงอย่าไปมองบังบาสเพลินนะตกนะ โคตรเล็กเลย โหวิวดีว่ะร้านบังบาสก๋วยเตี๋ยวหลักสิบวิวหลักพันล้านนะเนี่ยนี่มีสั่นนิดนึงมีสั่นมีสั่น
เฮ้ยเดี๋ยวตกไปเอาเอา
เดี๋ยวตกไปไปไป
สั่นจริงอะเนี่ย
มีสั่นสั่นสู้บังบาสบอกสั่นสู้นะสะพานเนี่ยนี่คนเดียวบังบาสซอยกุ้มครับ
ลามจ้ะ
บังบาสบังบาสเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยบังมาหาฉันหน่อยเถอะเดี๋ยวเขาเรียกร้องมากเลยผมก็เลยตาม เอฟ ซี มาตามที่บอกวันนี้มีอะไรกินเดี๋ยวบังรบกวนเลยนะ
มีทุกอย่างเลยบ้าง
มีทุกอย่างจัดมาเลยดิอันนี้คลองอะไรเนี่ย
คลองลำหินใต้จ้ะ
อ๋อนี่คลองลำหินใต้แล้วลำหินเหนือฝั่งไหนอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เหรอบาสบอกกูก็ไม่รู้เฮ้ยอากาศดีเนี่ยนี่บะหมี่เกี๊ยวเย็นตาโฟต้มยำมาเฮ็ดมึงดูรูปลักษณ์ดิมีไก่สับด้วยนะถ้าเป็นร้านปกติก็อาจจะไม่มีน้ำลายแตกเลยว่ะของบาสเลย เฮ้ยน้ำได้ของบาส บาสบอกน้ำประปาตรงนี้ดี
บายก็บอกว่าใส่คนนี้กันนะว่าปลาแล้ว
อืมถ้าใส่คนนี้น้ำประปาแล้วอันนี้ก็กองมานิดนึงได้เว้ย
เดี๋ยวน้ำกุ้ง น้ำใสจ้ะ
อ๋อ บาสโล่งเลยเมื่อคืนแย่เลยบาสเลยทำงานดึกแล้วก็เส้นเนี่ยเขาบอกว่าสั่งมาจากเยาวราชนะเพราะว่าเส้นแถวนี้ไม่มีเขาอยู่หนองจอก
แล้วเขาว่าสูตรได้มาจากไหนนะ
อือหือกูได้มาจากพ่อตาเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไล่ประวัติบาสก่อนบาสเขาเคยเปิดร้านอยู่แถววังหินลาดพร้าวแล้วทีนี้อยากจะกลับบ้านแล้วพอกลับบ้านมาเขาก็ไม่ได้กลับมาคนเดียวไงพกเมียมาด้วยเหรอ
เออ
ก็อยากจะกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ไอ้สูตรบะหมี่เกี๊ยวเนี่ยก็ได้มาจากพ่อตาก็คือเป็นพ่อของแฟนซึ่งเป็นมุอัลละเขาก็มีสูตรพวกนี้เขาเคยไปเรียนที่เมืองนอกด้วยสูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวสูตรการทำเกี๊ยวอะไรพวกนี้เคยไปเรียนที่เมืองนอกด้วย
ที่อินเดีย
พ่อตาพ่อตาใช่อินเดียแบบนี้แบบเดิมเลย ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ก็คือพวกแป้งเกี๊ยวพวกวัตถุดิบหลักๆที่สำคัญมีผลต่อรสชาติเนี่ยบางบ้านเขาบอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ของดีก็คือของจากในเมืองอืม
อืม อืม
นี่เกี๊ยว
อืม
เดี๋ยวรสจิ้มเดี๋ยวบ้าง
อือหือ ทำเองนะครับอันนี้ทำเองนะเออทำตะกี้ไงมึงก็เห็นอยู่เอสมึงมาถามอะไรล่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ทำเอง
ใช่จ้ะ
โอ้ยทำเองอีกแล้วทำเองทุกอย่างร้านที่มันมีเสน่ห์มันไม่จำเป็นต้องเป็นร้านดังๆร้านใหญ่ๆนะแต่คือร้านที่ทำเองนี่แหละทำเองตั้งแต่ต้นอ่ะ อืมเฮ้ย
ฟื้นเลยไง
ฟื้นไอเฮ็ดกูว่าเกี๊ยวแม่งอย่างนี้จานเท่าไหร่เนี่ยเกี๊ยวเนี่ย
ถ้าเป็นชุดใหญ่หนึ่งร้อยบาท
อ๋อหนึ่งร้อยบาทนะน้อยนะ
โอ้ยเยอะนะร้อยบาทนี่แบบอิ่มๆเลยนะ
ก็เยอะเป็นสิบอะ สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยบาทเฮ้ยไม่ได้มาขายนะแวะมาชิมเฉยร้านลับ ไม่อยากให้ใครมาเลยเดี๋ยวเต็ม <laughs> ตรงบาสบอกมาเหอะมาเหอะมาเหอะกูรอ
มาเหอะมาเหอะ
อืม เกี๊ยวเด้งจิ๊กโฉโคตรเข้าเข้าทางสุวินทวงศ์สิบสามสุดซอยเลย
อ่าก็มาไม่ต้องจอดใต้ต้นมะขาม
ใต้ต้นมะขามคือเข้าจากคูขวามาทางฟารุกอินทผลัมอ่ะ
อ่า
เข้ามาแล้วเห็นต้นมะขามมาสุดซอยมาสุดซอยสะพานที่สองกูปวดหัวว่ะ ก็คือเข้ามาเรื่อยๆแล้วจะมีสะพานแรกปุ๊บแล้วสะพานที่สองจะมีต้นมะขามบางบาสบอกว่าจอดที่ต้นมะขามเท่านั้นมึงจะไปจอดต้นนกยุงไม่ได้ต้องต้นมะขามดีก็บอกถ้าเข้าไปทางคูขวาแต่ถ้าเข้าทางสุวินทวงศ์อ่ะง่ายแต่คูขวาก็ง่ายนะจอดต้นมะขามเสร็จปุ๊บก็เดินมาจะเห็น
เออ คูขวานี่ปากซอยจะเป็นฟารุกฟาร์ม
ฟารุกฟาร์มใช่
อ่าเห็นป้ายฟารุกฟาร์มเข้ามาเลย
ใช่ลูกชิ้นปลานี่ไม่ได้ทำเองแน่เลย จะเออจ้ะ <laughs> ทำเองทุกอย่างไม่หมด
เองก็คงได้เปิด
เออ
บ่ายโมงอะบางนะ
เออผมบาสบอกลำพังแค่นี้กูก็แย่แล้วโอ้ยเฮ็ดของโปรดมันเลยข้าวเกี๊ยวมันเหมือนกับเกี๊ยวดีๆร้านหนึ่งเลยเราเคยกินร้านอาหารจีนมา
โอ้
พอสมควรนะ อืมเกี๊ยวดีน้ำซุปก็ดีซุปน้ำใสเขาบอกว่าใสกว่านี้ก็ น้ำตรงคลองแบบโอ้ยเฮียเฮ้ยบ้านน้ำซุปนี่ซื้อร้านชายสี่มาปะเนี่ย ใช่ เฮ้ยน้ำซุปแม่งได้ว่ะบาสซุปแบบเยาวราชเลยแบบ
เคยกินงี้ล่ะ
ไม่เคยอะดิเขาบอกกัน เฮ้ย
ไม่เอาหมูแค่นั้นแหละ
เออเหรอบาสเคยหนึ่งบาสบอกว่าถ้าไปสั่งเยาวราชไม่เป็นไรบางก็กินบอกบอกไม่ต้องเอาหมูแค่นั้นแหละ
บอกเขี่ยผมก็บอก
เออเขี่ยหมูออก เฮ้ยแต่อันนี้ได้เฮ้ยผมจะ happy กับน้ำแบบ original มากกว่านี้ว่ะ จากเกี๊ยวนี่เด็ดเด็ดทุกตัว ข้าวเนื้อแดงมั่งแล้วเดี๋ยวจะจริงจังละ น้ำซอสนี่ทำเองนะ ไม่ใช่ซอสเนื้อแดงเนี่ย อ๋อทำเองเหรอ เฮ้ยบางบ้ามก็หนึ่งในตองอูมกันนี่หว่าใช่ได้
ผมนึกถึงร้านหนึ่งเลยอ่ะ
ฟ้าแอนฟ้านะ
เออไฟแอนฟา
เออ
อย่างนี้เลยนะ
เออร้านมันลับๆเลยนะเฮ็ดนะ
ลับๆอย่างนี้แหละแต่แบบ
ลับแต่รสชาติมันไม่ลับไง
อาหาร
เนื้อเหมือนจะเหนียวแต่ก็ไม่เหนียวเลยน้ำแดงทำเองด้วย โคตรได้เลยวิวเกี๊ยวของบาส
ก็คือเราสามารถเอามาทานตรงนี้ได้
ได้เป็นเป็น outdoor ได้ เนี่ยเขามีในโซนของ indoor ก็คือตะเกียบที่ผมนั่ง <laughs> แล้วเนี่ยโซน outdoor outdoor จะกว้างมากเลยนู่นตรงไหนก็ได้แต่ว่ามึงเอาถ้วยมาคืนแค่นั้นแหละ ถ้วยเอามาคืนแค่นั้นมึงจะไปกินต้นมะขามที่บอกก็ได้ยอมรับเลยฝีมือของบาสก็เขามีประสบการณ์นี่ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนี่ถ้ากินแล้วก็กระโดดคลองไปด้วยนะกลัวไวรัล แต่อย่าเลยนะเนี่ยมีทางทางรถมาแต่ว่ามาไม่ถึงรถเข้าไปถึงร้านบาสนะถ้ามาจากฝั่งครูผมโคตรชิวเลยเฮ้ยบาสมีไม้ป่ะกูรองเท้าหล่นนะบาส ไอ้เหี้ย
รองเท้าลูก
มีไม้ป่ะ บาสบอกว่า indoor ก็มีไม่นั่งไงมานั่ง outdoor
เฮ้ยไปแล้วเท้าไปแล้ว
เฮ็ดหยิบไม้ดิ บาสเล่นกูแล้ว
เดี๋ยวแม่งตกทั้งคนอ่ะเขี่ยมาตรงนี้ดิเขี่ยมาตรงนี้
บาสเล่นกูแล้ว เกี๊ยวบังบาสนะอย่าลืมนะโคตรได้ประสบการณ์เลยไอ้เหี้ย เล่นเยอะ
แล้วแม่งเปียกด้วยใส่รองเท้า
ได้แล้วจ้าขอบคุณมากครับเหรอเกี๊ยวบังบาสเอ๊ะ โอเคแค่นี้แหละเกี๊ยวบังบาสถ้าเจอกันซานองฮาลองชิลเด็ดจริงนะสำหรับร้านบังบาสใครไม่รู้จักบังบาสคนนี้แหละคือบังบาสเขาคือพ่อครัวหัวป่าที่อยู่ในมิติลับนิดนึงนะร้านลับๆโคตรลับเลยฝากไว้ด้วยสำหรับเกี๊ยวบังบาสเขาบอกว่าเฮ้ยแม่งโคตร happy เลยว่ะจริงๆอร่อยจริงๆนะสำหรับบังบาสจากตลอดเลยจ้ะ